ตัวใหญ่เต็มเลยทุกคนเลยนี่หอยมันนะ หอยตีนมัน อย่างเขาคว้าขึ้นไป เดี๋ยวเบิ่งความยาวนะ โอ้ตัวทุกคนนะ สามว่ากว่า กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชรแสนสนะนี่ก็หลังจากที่พักผ่อนไป เฮิงเติบนะนี่สิเป็นตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย คอยกะสิได้อ้อหาของอยู่ของกินคือเก้าละสิได้หรือไม่ได้กะเดียวถ้าลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวอีกเทื่อนึงนะ ทางทีมงานกะ ออกไปหมดแล้วได้ คือมื้อนี้นี่ สิได้อ้อหา จอบเบิ่ง หมู่พี่น้องเอ้ยหาหาหมู่โดยเฉพาะนะว่าแท้ก็ได้หาแต่เนื้อเยอะเขียนว่าเสื้อมีได้แล้วก็มีแม้นมีเอานะตอนแรงๆเนี่ยนะ เฮอทางเบ้า อำพรเพิ่นไป หนังฝึกอยู่ต้นมะไม้พอดีว่า ทางเบ้าทำเพิ่นเห็นต้นมะไม้นะ ก็เลย อ่าปั่นตำแหน่งเดียวมื้อนี้นะคอยกะสิได้ลองหาเลาะมันก็พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่ ปะ พี ซี พี นะ เฮอ พี ซี พี เฝ้าบอนก่อน ไปพี่น้องสิได้ออกไปเลย สิเลาะไปตามตุยเลยได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งตามตุยแล้วก็เลาะเบิ่ง บ่อนที่หมู่เคยดุดนะ กับเลาะเบิ่งแถวต้นมะกะบก แต่ถ้าลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนว่าสิพบหรือมีพบนะ ก็โชคดีก็พบ โชคบ่ดีก็มีพบนะ แล่นทุกคนนะ ขึ้นต้นไม้ต้นนี้นะ แล่นทาดขึ้น โอ้ ขึ้นต้นไม้เยอะเติบเดียว จอบมาจอบมา อย่างก็คว้าขึ้นสิแล่นทาดมาแต่ทางอื่นพูดเลย ตัวใหญ่เต็มเลยทุกคนนะนี่นะหอยมันนะ หอยตีนมัน อย่างเขาคว้าขึ้นไป โอ้ทุกคนนะ แต่ต้นไม้มันสูงนะ ส่วนกระโตแล่นก็ มีเห็นซ้ำเด้อ ได้ยินแต่เสียงมันคานทาดขึ้นไป ไม้คู่เยอะๆลง เหินมันทุกคนเลย ห้อยขึ้นห้อยลงอยู่ แต่มื้อนี้นี่แนวเลิกก็ยากทุกคนนะ ตั้งเจอว่าอย่าไปหาลัดหมูนะ แล่นกับมันขึ้นสูงแล้วก็ยากละเขตเสื้อมันอยู่ต่ำบางที่อดไม่ได้ก็น่าจะใส่อยู่ แล่นนี่ก็คือไปได้พีเอาได้ เข็นสิพีเอากระยะลายเติบแล้วทุกคนเลยผู้ เทิงผู้มีหูจักว่ามันมีโกนหรือมีมีนะแต่ค่อยคิดว่าน่าจะมีโกน สูงขนาดไหมนะ นกกระโตงโคกทุกคน ต่ำๆนะ ตอกๆอยู่ มีอึดแต่อันเบสนะ นะตัวนี้ก็ต่ำๆนึงนะ นี่ยังอยู่ตัวหนึ่งนี่ เขียนว่าเซอร์ถือ พี ซี พี นะไม่เห็นแบบนี้นะ เดี๋ยวโนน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 อยู่ ตัวนั้นก็บินไปคือๆนี่ มันเฮ็ดเซอร์แท้ๆทุกคนนะ เวลาเราไปหาจอบเนื้อเยอะนะ ฮะไปต่อมีสนใจนะ มีได้ก็ถือว่า ฝากความหวังนำทีมงานพวกเรามื้อนี้นะ จอบหมูโดยเฉพาะนะ โอ้ทุกคนนี่ งูเหลิมทุกคน ตัวบักใหญ่นะ จะเห็นได้เลยนะ ยิงไปแล้วมันมีถือนะ ถืออยู่นะแต่มันมีอยู่นะ คอยปะอยู่พุ่นละเขิงคอยก็ได้ มันลอยมาเลย โต ซ้ำแหนโป้งทุกคน เดี๋ยวหาค้อนก่อนทุกคน อันตรายทุกคนอันตราย เดี๋ยวสิ ไปยัดอันนั้นเคิงมาซ้ำก่อน ถือว่า น่าจะได้นะ ซ้ำซ้ำโหมันก่อนมานี่นะ อ๋อทุกคนนะ มาเสร็จ โอ้ตกเจอขนาดเลย จนเย็บทุกคนนะ ควันกุ้มๆ เนี่ย ใหญ่เลยทุกคนนะ มีได้น้อยจากมิด ใหญ่กว่าได้เที่ยวก้อนนั่นอีก ลูกคิโก้ก็มีมีเลยค่อยนะ มีอยู่สามลูกที่เอามานะ ยัดไปสามเธอ ยัดเธอละลูก หมดพร้อม บัดนี้กะคือสีย้างมือบอดแล้วละเอาอันนี้แล้วก็ได้ แต่จักละถือแบบเลือทุกคนนะคอยกะเป็นคนที่ขี้ย่าน ขี้ย่านงูเติบได้ เดี๋ยวสิหา หาเคอของเอาทุกคนนะ ของผู้โหมันแล้วก็ แก้มือเอานะ ทุกคน สีให้เบิ่งความยาวนะ โอ้ตัวทุกคนนะ สามว่ากว่าผู้แรกนี่นะ ง่ายแห้งนะ บักผีลึก ฮะ สิได้เดินทางออกก็ทุกคนนะ ขนโบ้เขายังแตะยำเยิกอยู่นะ โอ้โต คอยไปเคยได้ใหญ่สำนีจากเธอได้ ทุกคนเอ้ย มีอยู่สิบปลายแล้วคนขิงค่อยลุกวาบเลย โอ้ หันตอนที่เห็นนี่ ใส่ไป <laughs> ทำอิฐแล้วมันมีอยู่นี่ยังแลนลัดอยู่ได้อู้ เอาแล้วก็เอาเหยิงผู้เจ้าได้ ใส่มือแก้ทุกคนเลยโอ้ โอ้ เพราะว่าจะโค้งกับบิก้าโค้งนะ บิก้าจะจับมันเลยได้ เอาทุกคนเลย ถือว่าโอเคอยู่ ออกหาลัดหมูก็ได้ ได้ตัวบักไง ได้กะ ได้งูด้วย คนในขวัญอ่อนแล้ว นี่เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยจนจะกระดอกความนี่ มือแรงนี่ มีอันนั้นบ่มือแรงนี่มี เยอะหลับดีเยอะหลับดีนบ่ได้ ลึกทุกคนนะ โอ้ทุกคนนะ หนักหนาขนาด แก้ไปแก้ไปแห้งฟืด เฮ้ยไหลไข่ย้อย ยังไก่บ่อนอยู่นี่ไก โอ้ยทุกคน มือแห้งแล้ว น้ำก็เยอะ เดี๋ยว มือบอกเอาทีมงานก่อน บอกเอาทีมงานมาเอานะ คอยลากมาไก่เลยนี่ก็ย่างประมาณร้อยเมตรนี่แหละมีฮอตบอนก็ได้ แต่กะ มือแห้งละ เดี๋ยวมาบอกเอาทีมงานมาแก้ มา บางที่เพิ่นกล้าจับเพิ่นมันเพิ่นมาโค้งเอานะ โอ้ ถอดเกือบเย็บมากินแหนี่เจ็บตีนขนาด เหาะจอบหมูนี่มีถอดเกือบไม่ได้พี่น้องเอ้ย มันดังนะ เกือบกระถอดทรงกระนุ่งทรงขาสั้น ขอยอมไป หั่นก็ยังมีเจออยู่ในหมูนะ แต่จอบ มากระบกต้นเลิกกะ เงาจะจะปีนทุกคนนะ แต่มีเห็นหมูนะมันหากระกินหากระดุดไม่ไหม้อยู่หอดบอนกะ เกือบค้ำพี่น้องเอ้ย แต่เว้นตกหึงนะได้ตกแต่ตอนเขาอยู่ในเล่าในดงพุ่ง เอาทุกคนนี่ก็เดินทางเข้ามาฮอดบอดเลย บ่าวอำพรเพิ่นกำลัง ใบ
ไม่ยอมก็แค้นทุกคน
ใบยอดแค้นอยู่เดี๋ยวเลย มาอยู่ว่าไอ้เฟิกต้นมาฮะ
เออ
ต้นมาไหมนะ
ยิงบาเดียวทุกคนแตะมาแล้วก็มิดจับ
พี่เลยนะ
<laughs> นกปลิว
นกปิดปลิว
เออ
โอ้ไม่ได้เพื่อเลยเนาะ
ได้เต้ามันนึงเข้าได้วะ
เออเอามาหนึ่งเขา
อืม
แน่
เป็นนั่นเลยโลคาเลมาได้อยู่พี่เหรอ
โอ้ เย เยโซนไปหามมาได้นี่เสียได้
ว้าว
หามกะ
ไปจ้ะ
มีแม้แต่สามเซาะได้ สามว่า
อ๋อก็ยามาสามช่อจะเนาะ
โอ้สิบปลายโลอีแหละงูเลิมตัวบักใหญ่หนึ่งป๊อตัวอันนี้อันเยิงคนมูลูกกับอันนี้แก่มาฮอดผีแล้วเนาะแต่ มันหนักหนักหน้ากับมันยังติ่งอยู่นะโอ้ย
เฮ็ดบ่เพชรเฮ็ดละไปวันนี้
เออ มีท่าเข้าซุกก่อนปะ
เออพอดีใส่เข้าก่อนเข้ากับพอใส่แล้วเนาะ
อ่ะ ผู้ดีอันนี้เช่าพักก่อน โอ้ย เห็นไม้ก็ตื่นฮอดไม้ได้ ไม้อยู่ในกลางทางฮันมันดำๆมันเริ่มสลุมสลิมแล้วกับทอดเกิบมันเจอลบแล้วดองความปิ้นเราได้โอ้เอาทุกคนเดี๋ยววันนี้กะ
เจอ
พาทางทีมงานเพิ่น ไปเอาก่อน ไปเบิ่งจักว่าเพิ่นกับมีกาโค้งคือคอยกับพี่จักดอกเราจะไปหามเอาได้บัดนี้ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
มาฮอดแล้วนะ อู้ยังตีงอยู่ฟันเดี๋ยวบักใหญ่นึงบัดนี้นะ เริ่มอำพร
เบิ่งสิลองเบิ่งจัดการเบิ่ง
ฮะ กากาโค้งอยู่โค้งแล้วก็เอาไม้มาซ่อนหามแล้วบัดนี้
เฮ้ยมาสิลองเบิ่ง
โอ้ตัวทุกคน อ่ะเยอะมือ
หนักจนจืดเลยเนาะ
โอ้หนักยังว่าอยู่อันนี้แก่มากเลยเฮอฟดเนาะ เฮอไข่ขาวฟดอ๋อมีหอด
อืม
โอ้เจ้ากาจับเนาะผู้ดีและเจ้า
ลองเบิ่งแฮนมา
<laughs> ผู้ดีและเจ้าอันเฮ็ดโคเลยเจ้ากาจับ
เฮ็ดโคบ่เป็นได้บ่เคยได้นะ
อืม จี้และจี้แบบคือแล่นนั่นแหละ
อืมอ่ะเออผู้แนะนำเออได้อยู่มันมี
ฉันกะในพานถำเพื่อแล้ว
เออใส่เหล้าพุ่นละ
อืม
ได้บ่ทำนี้
เออได้แล้วนะ
อ๋อนี่แล้วเนาะ
อืม
ย่อจะบ่ลุกทุกคนเลย ได้แหละสิบปลายโลสิ
ได้เนาะใหญ่กว่าเที่ยวก่อนอีเที่ยวที่ได้ไปนำในผ่าน น้อยกว่านี้
ของแท้ อยู่วันนี้นี่แล้วเนาะ
เออฮอดอยู่ดอกเพราะว่าเคยอยู่ฮอดบอดเลย เห็นว่าเสื้อไก่เชื่อมันลั่งอ้อมดได้นะ <laughs> มัน มันตีงอ้อมด มันพื้นนะว่าแท้ก็ ในพานทำยังมีมาเนาะ
ยังเอ้ยเมื่อยท่าละ ฟังข่าวนี่ยินแต่เสียงปังปังลุ้นอยู่ทางนี้ก็ได้
เออ ปังคอยปังแหง
บังแห้งเลยเนาะ
เออ
ทางนี้ก็มันเจอและบ่าวเพชรแท้ๆ
เอออันนั้นนะบ่
เออ
อย่าว่าทาง
ทางมาถามจะเงียบนะ
ทางใน บ่ทำเพิ่นไป เงียบเนาะ สุดท้ายก็ได้หามแต่น่าเสียดายก็คือ <laughs> ไม่ได้หามหมู ได้หามงูพี่น้องเอ้ย
ว่ามันแรงหามนี่ก็ ว้าวไปได้ได้ทุกคนเลย
บางทีอาจจะมานี่เนาะ เอาทุกคนนี่ก็ หามมาฮอดบอดแล้วละ ยังท่าทางเบาทำเพิ่นอยู่ เบาทำยังมีเฮามาทางหัวหน้าทำเพิ่นเฮามาเลยในเลิศเจ้า
โย่
ฮะ
ได้ยินเสียงเพิ่นจัดก็มาแล้วแหละ
โอ้
<laughs> จื้อ
นึกว่า
จื้อเสียงได้ผู้ใด
โอ้ยคือคือเดียวเหมือนนั่นแหละเสียง
บ่บ่คือเสียงตัวนี้นะจื้อได้เสียงตัวนี้นะ
โอ้
อืมว่าแม่นจังได๋ของว่าเพชรตัวแหละนี่วะ
โอ้
แม่นอีหลีสามบาทเรียนกุแม่นหมูแท้ๆวะ
แนวนั้นอีก บัตรที่สองน่ะแป้งหนึ่งใด
เออบาทนั้นบ่ดังแฮงบาทแรกแฮงกว่าหมู่นะ
<laughs> บัตร
บาทแรกนี่โอ้สะเทือนแผ่นดินเลยเอ้า
บัตรแรกนะ มีถือได้หันใด
โลด
มันทำแห้งโพดนะ
เออ
มีถือเฉยโอ้เป็นไปได้ <laughs> บัตรที่สองยัดน้อยๆหนึ่งใส่แพงว่านั่น
อ่ะมันบ่ไปเนาะ
ฮะ
บ่ถือไผ
ไปไป
ไปบ่
ไปแลนลัด
เออ เกี่ยวบ่ไปเนาะ
เว้ยลัดแล้วก็เอาเหยิงฮืยฮืยฮืยอยู่เขียนว่าเสื้อเจ้าไปนั่นเป็นเจ้าโห
อืม ไปนำบ่แฮงแล้วมื้อนี้
<laughs> มีเจอหมูแล้วเนาะ
บ่เจอหมูนะ
เออเห็นแต่ห้อยมัน
สงสัยยังอยู่อยู่คือเก่าเห็นแต่ห้อยมันอีกแล้ว
เออระหว่างท่าทีมงานเมื่อกี้นี่กับผ้าเดียวลงไปหาอาบน้ำอาบในได้ อาบน้ำขึ้นมาแล้วก็เพิ่นก็มาผู้ดีแต่เพิ่นก็มีมานดอก เพิ่นเว้า อ่าไปน้ำหมูจนค้ำเพิ่นมาก็ได้ แต่ก็ หมูก็ไปเจอเจอแต่ห้อยคือคอยละคอยก็เจอแต่ห้อย มื้อนี้นี่ มีในผ่านเพิ่นมา มากับลูกชายเพิ่นนะเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นแวะมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่เพิ่นก็ได้อันกินมากะใน สองโตกับกระแตตัวนึงเพิ่นเฮ็ดกินอยู่นะ พอดีว่าเพิ่นมาเอา ไม้ฝาเฮิรนพี่น้องเอ้ยเอาไม้เฮไม้ซอดนี่แหละ ทุกคนของกินกะ คันตักแล้วได้นะยังมักได้หลาย
แห้งนะ
ของกินกะ ตัวนี้ นกเนาะ
กินข้าวเมื่อเช้านี่เ
นกมือเงินนี้
จึงเดียวมันสวยแนวนี่นะ
ฮ้ย
มาพี่น้องมา กินข้าวแรกน้ำเดียวแบบนี้นะ
อืม
สีมือในผ่านเพิ่นเพิ่นมาเลงนะมือนี้นะว่าแรกก็ได้ซุ่มเฮานี้
ไปเลยซอยไปเลยเลย
<laughs> เออ ลูกชายเพิ่นก็ได้ลูกชายเทาะบ่เนี่ย
อืม
อืม
มาหอดเพิ่งเห็นแล้วไปแล้ว ร้อย อืม
ผมล้ำขับแต่บ้าน
คักเนาะ คำใหญ่ก็ได้บ่ทำ
อืม อืม
พาไปลัดหมูอีบ่
พาไปลัดหมูเนาะอย่าแล้ว
ยาละ ยาละหมูนะบัดนี้นะ
เออเมยแล้วเนาะ
บ่ได้กะติบัดนี้
อืมอย่าแล้วบัดนี้เนาะ
หากันในกระแตพวก
ข้ามพาจุดนั้น
หาแนวมาได้กินพี่เนาะ
อืม เอามันลอยพี่
เฮา ในผ่านปิดไปเลี้ยว
พาติไปริ้ววางหมูยากเลย
อืม ซุมเฮากะพาเดียวกินข้าวกินน้ำอิ่มมาละ มีแต่สิได้โคไว้งูก็ได้โคเฮ็ดอัน แห้งไว้นะเฮาเฮ็ดแห้งเป็นตอนเป็นตอนไว้นี่เวลาเฮาปั่นเดียวเมื่อโคกินอยู่บ้านพุ่นก็มีแต่ ต้มซวากะแซ่บกว่าเก่าอีกทุกคนไอ้ซีนมันสามารถดีได้ ฮะเสร็จเรียบร้อยพี่เด้อเด้
หมูแล้ว
หมูอยู่ด่านพระจันทร์นี่ว่าจ้ะ
เดี๋ยวปุ่งปุ่งได้สองบาท
เดี๋ยววันนี้กะ สิได้เฮอทีมงานได้โคนะคือคอยกะ <laughs> จับก็ยังเป็นยันยานอยู่ทักเนมทุกคนนะ อัน ญาติไล่มัน ก็เลยบิกล้าจับ <laughs> ทางเขา ก็ถามเพิ่นโคนะ หาฟืนมาเซอร์หลายอยู่ฟืนก็ได้ ผู้ดี โคแล้วก็ย่างเสื้อข้าเลยได้ ไฟก็ ยังมีลูกคักไปเลยอยู่ ฟืนโคนก็เอามากับฟืนเป๊ะเนาะ
อืม รอท้ายจะเข้า
ดู ทาง ทีมงาน เพิ่น ยีเฮ็ดข่าได้ เฮ็ดข่าคักแท้ไปการนี่ก็ได้เห็นได้ใครได้ดอก
จะได้จัดหมูเด้
อืม
อืม
หรือว่า
เราเฮ็ดเพิ่มหมู
ได้หมูแค่ดอก
หนังตริ
โอ้ลายคักเลยเนาะ
เออคักเลยในลาย
ลายงามนะ
อืม ลายมันเป็นตะตกเจอเอ้ย
เกลียดเนาะแห้งเหลืองครับ
ว่าจะจี้ซอยกับขนาดอยู่หันกับดินสองเธอเลย
ยาวกินข้าวกัน
อืมย่างไปกินข้าวก็ตกเจอสองเธอเลยว้าเฮ็ดแล้วอะ
โดดปึ๊ดปึ๊ด
โอ้หมอนี่มีญาติเนาะ
อืมบ่ย่านได้น้อยๆได้
โธ่ จับได้เลยโลด
<laughs> ลูบเลยเลย
ลุในลุในผ่านอลีดออันนี้เสือ
พอจนหาย
เออ <laughs> คอยเสือไม่ได้คอย เห็นว่าเสือลายมันลึบเสือบางเธอได้
โอ้ยยานยานหลายมัน
มันเป็นอ่อนๆนะนะมันกระแนวกระแนว
แข่งก็ได้ค่ะอ่ะวันนี้ค่ะ
แข็งข้าก็ได้
อืมแข็งได้ฮะ
แข็งแล้วบ่วันนี้
เออแข็งแล้วบรินุ่มก็จะเก่าได้บ่จีมัน
เออ โยจีเด้ซะ
เออ โทษ
เครื่องในมันนี่หลายแท้เครื่องในมันได้ชุดก่อนนั้น เออได้ชุดนั้นในปีกายนี่ต้มเครื่องท้องมันป๊อตัวเบยหลายขาวจ้อยอยู่
ที่กินมือ
อืม จำสิกินเครื่องท้องมันนะ
กินงูผู้ใด
ทางทีมงานเพิ่นกะจี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคน คือสุพลสิไปจ้า คือสุพลสิไปโคอยู่ทางแคมโฮยพุ่นนะโฮยอยู่ทางมาพุ่นละ มีแม้ได้โฮยที่เฮาตักน้ำใสนะคือมีอีโฮยหนึงอยู่พุ่นละเป็นห้องน้อยนะ
ไหน
โธ่
ดูไปเลย
ยังอ่อนอยู่เนาะยังหมุนเฮาได้อยู่
มันเย็นแล้วก็อ่อนนะ
เออเอาตอนจี้นะแข่ง
มันเย็น อืม
ตัวจี้แล้วแข็งเลย
โอ้ตะโต เต็มทางสีใหญ่พอดี อืม ยัดลงก็ไปลง
ไป มาหามมันเลย
อันนี้เนาะจี้ไปเนาะ
ใช้สมัยหามไม่บ่
หามไปเลย อ้าวทุกคนนะ นอนท่าทีมงานรับซ้ำเมยแห้งนะ สอดแจง การก็ไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้นะ ก็ตัวขัดขาขนาดเลย โอ้ ทางทีมงานเฮ็ด ย่าง เต็มค่าอันเนี้ย อะโกย ขัดแขนขัดขาขนาดเลยคลิปนี้ก็ถือว่า ยืดเยื้อมาพอสมควรทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอปิดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบมกขอบเจยหลายสำหรับการติดตามรับชม ขาฟ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าพบพอกันใหม่ทุกคน